สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงสมองกับการคิดวิเคราะห์นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมารู้จักการคิดวิเคราะห์ก่อน การคิดวิเคราะห์ Analysis Thinking การคิดวิเคราะห์หมายถึงการแยกแยะข้อมูล หรือส่วนประกอบออกเป็นส่วนย่อยๆ และตรวจสอบ หรือจัดโครงสร้างหาความสัมพันธ์ขององค์ประกอบต่างๆ เพื่อให้ได้ความรู้ ความเข้าใจ หาเหตุและผลของสิ่งที่เกิดขึ้น ใช้แก้ปัญหา ใช้ประเมินค่า และใช้สร้างสรรค์สิ่งใหม่ สมองกับการคิดวิเคราะห์ การคิดวิเคราะห์เป็นการใช้สมองซีกซ้ายเป็นหลัก เป็นการคิดเชิงลึก จำแนก แยกแยะ คิดละเอียดจากเหตุไปหาผล เชื่อมโยงความสัมพันธ์ในเหตุและผล เพื่อเข้าใจ รู้ความแตกต่าง เปรียบเทียบความเหมือน ความต่าง ข้อดี ข้อเสีย การคิดวิเคราะห์อาจเป็นเรื่องใกล้ตัว หรือเป็นสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้น มีสามลักษณะ หนึ่ง วิเคราะห์ส่วนประกอบ เช่น ส่วนประกอบของปลา สอง วิเคราะห์ความสัมพันธ์ เช่น วิเคราะห์ความสัมพันธ์ของรูปภาพ สาม วิเคราะห์หลักการ โดยใช้การจำแนก แยกแยะ จัดลำดับ อธิบาย เปรียบเทียบ และเลือก การทำงานของสมอง สมองแยกเป็นสองส่วนคือ สมองซีกซ้าย และสมองซีกขวา เราจะมาดูสมองซีกซ้ายกันก่อนนะคะ สมองซีกซ้ายทำงานตามคำสั่ง ถนัดมือขวา มีความสามารถในการวิเคราะห์ มีความสามารถในการคำนวณด้านตัวเลข คณิตศาสตร์ รับรู้เรื่องภาษา สมองซีกขวาเป็นสมองที่ใช้ควบคุมอารมณ์ มีความสามารถในการคิดสังเคราะห์ มีจินตนาการสูง ถนัดมือซ้าย มีความสามารถด้านศิลปะ ดนตรี และการเต้นรำ